นี่ก็มาถึงแล้วนะครับ จุดที่จะลองน้ำนะ มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ว่า 6,000 ลิตรขาว ลาวบดทึบเนี่ย นะจะขึ้นดีไหม นี่ ให้ ช่างกำลังลากสายลงนะครับ เพื่อจะ ลอง ดูดนะครับ อันนี้ก็ สตาร์ท แล้วก็เข้าเกียร์ฝากแล้วนะครับ เข้าเกียร์ฝากแล้วนะครับก็ไม่ได้เร่งเยอะนะ เร่งนิดเดียว นะฮะ เสียงเงียบครับ เสียงเงียบ รอดูว่า จะขึ้นดีไหมลองดูกัน นะลงบัก
คือว่าลงพี่ช่องไหม สายมันทับ
พอดีนั่นนะช่องนั้นนะ
ยัง
มัดแน่นๆเด้อ ลองดูนะครับ
ยังไง
ลองดูครับ ว่าจะขึ้นไหม ลองดูว่า ลองดูนะครับ ลองจะ ใช้เวลานานไหมจะขึ้น นะครับ จับไว้จับไว้ นั่นละ จับยกนิดนึง
เอาละ เดี๋ยวมันจะได้ขึ้น
เดี๋ยวรอ
พูด น้ำขึ้นหดถังลงในถัง
รอน้ำขึ้นถังก่อนนะครับ ที่ปลายสายนะครับ
เห็นบ่
น้ำกำลังวนนะครับ เฮียกำลังดูดเข้าถังแล้วนะครับ อันนี้กำลังดูดเข้าถัง
เริ่ม
เนี่ย กำลังดูดเข้าแล้วกำลังดูดเข้าแล้วนะครับ
ว่าแล้ว
เนี่ยดูที่ปลายสายนะครับใบไม้วนนะครับ นี่เริ่มดูดเข้าแล้วนะครับ นี่ก็ใช้เวลามา
พอแล้วมั้ง
นาทีครึ่งแล้ว
ออกผัก
นะครับ นาทีครึ่ง นี่ขนาดถัง 6,000 ลิตรนะครับ อาจจะใช้เวลา ช้ากว่า 4,000 ลิตร อีกนิดเดียว นะครับ นิดเดียวครับ
เดี๋ยวให้มันขึ้นให้มันถังครับ
นี่ปิ
แต่ว่าอันนี้บ่ทันโดนดอกเบิด
ดเครื่องแล้วนะครับปิดเครื่องแล้วแต่ก็รอ มีลมอยู่ในถังในสายอยู่ นะครับ
นี่พอมันปิวอยู่ครับบ่ทันโดนดอกเบิด
นี่ปิดเครื่องแล้วนะครับ แต่ก็มีลม ที่ดูดน้ำเข้าในถังอยู่
เทอยู่นี่อยู่ผมที่นั่นคนบัวหลายนี่น้ำ
เดี๋ยวจะเทให้ดูนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะ เทให้ดูนะครับว่าที่ดูดไป น้ำเยอะไหม นี่นะครับ
ไปลงเลยลงเลย
นี่นะครับ น้ำเยอะเลยนะครับ ที่ดูดไปเมื่อกี้ก็ ประมาณ3 นาที นะครับก็เกือบจะเต็มถัง นะครับ นี่แหละครับผมระบบ ดูดใหม่ของบอยประจักษ์นะครับ ถ้า FC ท่านไหนลูกค้าท่านไหนอยากได้ แบบนี้นะครับ 6,000 ลิตร 4,000 ลิตร 7,000 ลิตร 9,000 ลิตรก็โทรหาผมบอยประจักษ์ได้ เบอร์โทร 0820486019 ย้ำนะครับ 0820486019 นะครับ ถ้าท่านอยาก ได้เพิ่มในธุรกิจของท่านหรือว่าอยากจะเปลี่ยนอาชีพอื่นมาลองอาชีพดูดสิ่งปฏิกูล นะครับรับจ้างนะครับ ก็ทักมาโทรมาคุยกับผมบอยประจักษ์ได้ นะครับ
บกใต้ว้าวดูหัว
นี่ก็ ถือว่าเกือบจะเต็มถัง นะครับ ดูดแป๊บเดียวนะครับขึ้นตั้งเยอะเลย นะครับ ก็ฝากกันหน่อยนะครับถ้าอยากได้ รถดูดสิ่งปฏิกูลใหม่ป้ายแดงนะครับ ให้นึกถึงผมบอยประจักษ์ครับผม
มากันว้าวน้ำ